ครับ สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี Xmax300 นะครับ แต่งท่วมเลยนะครับคันนี้ ก็มาทำโช้คหน้ากับติดตั้งโช้คหลัง Öhlins นะครับ เพราะว่าเจ้าของมี body ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นโหลดมาแล้วก็ ยังรู้สึกว่ามันกระแทกนะฮะ ก็เดี๋ยวขอถอดดูก่อนครับเดี๋ยวดูว่ามันเป็นอะไรก็ถอดโช้คหน้ามานะครับทำความสะอาดนะครับ เปิดมาตกใจเลย นี่น้ำมันหรือขี้โคลน <laughs> นะครับก็เนี่ยแหละน้ำมันไฮดรอลิกมันจะดีแค่แป๊บเดียวนะจากนั้นมันก็จะเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพนะเพราะเสื่อมประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ สีนี้ไม่มีเขาของน้ำมันโช้คเลยนะครับ แย่มากโหลดก็เสียระยะยุบไปเยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าคนขี่นี่ตัวค่อนข้างใหญ่มีปัญหานะครับ ถ้ารถแบบสูงนะครับก็สไตล์สกูตเตอร์ด้วยนะ ก็จะแบบรถเบาะมันก็จะกว้างๆนะทำให้เราต้องกางขาก็จะยิ่งแบบว่า ทรงตัวลำบากนะครับ ก็ผมก็จะแก้ตามอาการนะครับ ไม่ใช่แบบว่ามาถึง โอ้สปริงโหลดของที่อื่นเขาไม่ดีนะ ต้องใช้ของผมไม่ใช่ เราไม่มีคำนั้น คือลูกค้าโดนมาแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมนะครับ นี่คือ คอนเซปต์ที่ผมทำร้านนะครับ ส่วนมันจะดีหรือมันจะไม่ดีนะก็ค่อยแก้ไปนะครับอย่าไปแบบโอ้โหไปรื้อลูกค้าโอ้โหต้องเริ่มต้นใหม่บานปลายเดี๋ยวถอดทำความสะอาดนะแล้วก็เซ็ตด้วยน้ำมันของ Öhlins นะครับ อันนี้ต้องล้างเยอะเลยแหละนะครับ เหม็นมากเลยเป็นโช้คนะครับที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะ ขี้โคลนแบบเละมาก นี่ก็เป็นโช้คหน้า Xmax นะฮะเราทำความสะอาดล้างคราบขี้โคลนขี้เลนออกเรียบร้อย เราเซตน้ำมันของ Öhlins เข้าไปนะครับ ก็จะมีความนุ่มนวลจะไม่ปักเหมือนของเดิมนะ ของเดิมน้ำมันไฮดรอลิกสปริงโหลดก็แก้ตามอาการไปนะครับการติดตั้งโช้คเข้าไปแผงคอนะครับไขด้วยประแจ torque นะครับ บนล่างอย่า over torque นะครับ ไม่งั้นแผงคอมันจะหนีบนะครับ แผงคอหนีบนี่ เสีย clearance นะครับ น่าเสียดายนะ
หมดแล้วฟอเรสต์วิ่งเร็วมากจนไอ้คนที่ขับจักรยานอยู่วิ่งตามไม่ทันโอ้โหคนอะไรวิ่งเร็วขนาดนั้นและหลังจากนั้นฟอเรสต์ก็ไม่เคยเดินอีกเลยเวลาที่เขาจะไปไหนแต่ละที่ส่วนใหญ่เขาใช้วิธีนั้นฟอเรสต์เขาก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปที่สนามรักบี้แล้วก็วิ่งใส่นักกีฬาทุกคนที่
โช้คหน้าเรียบร้อยนะก็มาทำการติดตั้งโช้คหลังก็เป็น Öhlins นะครับ ใส่สปริงเบอร์ใหญ่นะครับ ใส่สปริงเบอร์ใหญ่แล้วถามว่าจบไหมก็ต้องการการปรับเซตอีกนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำเพื่อนๆให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่าย ถ้าไม่ได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องนะครับโช้ค Öhlins ก็กลายเป็นแค่โช้คนุ่มธรรมดา ไม่ได้เหมาะกับน้ำหนักของผู้ขับขี่คันนั้นๆนะครับโช้คเนี่ยมันมีความ unique นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับเหมือนเสื้อผ้าครับถ้าเพื่อนๆได้รับการวัดขนาดนะครับตัดสูทตัดอะไรออกมามันจะพอดีตัวนะครับ เพราะว่าสรีระของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไม่ได้อธิบายแบบนี้นานแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขออธิบายบ้างนะครับ ก็เหตุผลก็เป็นเช่นนี้ ก็ติดตั้งโช้คก็จะมีซ้ายมีขวานะครับ ก็ต้องติดตั้งให้ถูกแล้วเราก็ต้องมาปรับเซตค่า sag นะครับ rebound compression ติดตั้งโช้ค Öhlins เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ปรับเซตค่า rebound compression เดี๋ยวเราจะเซต sag อีกทีหนึ่งกับเจ้าของรถนะครับ คนที่เคยมาติดตั้งโช้คของที่นี่ก็จะรู้ว่าผมไม่ใช่แค่ ไขน็อต4เม็ดแล้วก็จบเคยมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะขี่ X-Max สีเหลืองนะอยู่คลองสาม
ภูเขาอีกลูกหนึ่งและพี่
อายุก็ต้อง50แล้วนะ
พระอาทิตย์ขึ้นที่นั่นสวย
เอาไป
หลังจากนั้นไม่นาน
เขียนโกหกผู้คนนะครับ
แล้วการจากไปของ
ไม่ได้บอกใครด้วยว่าเขาหิ้วโช้คเนี่ยมาจากข้างนอกเขาไม่ได้ซื้อผม ผมเก็บค่าติดตั้งนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องลูก
คงไม่มีใครแบบว่าหิ้วโช้คมาให้แล้วก็มาติดฟรี คุณไม่ใช่เป็นญาติผม คุณไม่ได้เป็นลูกหลาน ผมไม่ได้เป็นพี่ผมเนี่ยผมจะต้องติดให้ฟรีนะครับ
สอนลูกเล่นปิงปองด้วย
พี่ผมมาเขายังให้เงินผมเลย <laughs> คุณเป็นใครคุณจะมาติดโช้คฟรีนะไปเขียนบอกใครต่อใครว่าผมแบบคิดตังค่าติด แล้วก็คิดแพง แล้วมันไม่ได้บอกใครด้วยนะ โคตรจะน่ารังเกียจเลยนะครับเขาใช้ความเป็นด็อกเตอร์นะจิตวิทยาสูงนะเขียนให้ผู้คนเข้าใจไปเองนะครับ คนจะไปด่าเขาก็ด่าไม่ได้ เพราะว่าอ้าวก็กูไม่ได้โกหกนี่ใช่ไหมเขาเขียนของเขาอ่ะ เขียนในมุมมองของเขาในให้คนเข้าใจไปเองว่าเขามาซื้อผมแล้วผมคิดค่าติด คนที่ไม่รู้นะพ่อค้าหน้าใหม่ทั้งหลาย เขาก็เข้าใจว่าเขาซื้อกับผมแล้วผมยังไปคิดค่าติดเขาแพง ซื้อกับผมใช่ไหมครับ ซื้อกับผมผมติดให้ฟรีนะครับ เพราะว่ามันติดง่ายนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยความรู้ในการปรับเซตให้มันเหมาะกับน้ำหนักนะครับ เหมือนเสื้อผ้าที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อกับร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ติดฟรี เก็บค่าแรง100 200 300 500แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อผมผมก็เก็บค่าแรง เก็บค่าบริการ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็ยินดีที่เขาจะจ่ายนะครับ เพราะว่าเขาก็อยากจะได้งานที่มีคุณภาพ อันเนี้ยทำเสร็จแล้วเนี่ยนุ่มนวลนะครับ สมกับเป็น Öhlins แน่นอนนะครับ เซตหน้าใหม่ ติดตั้งโช้คหลังใหม่ ขี่สบายนะครับ
เขาหน่อยแค่บอกว่าเขาไม่กวนตีน
สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ หรือว่าจะนำมาติดตั้งปรับเซต service นะครับ หมดประกันแล้ว 2 ปีก็ส่งมา service ได้นะครับทำวันเดียวเสร็จนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ